นายกรัฐมนตรีคนที่ 12 สัญญาธรรมศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2450 ที่จังหวัดธนบุรี ธรรมศักดิ์เป็นประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน และอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยเขาเข้าศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียน ทวีทาภิเษกเมื่อพุทธศักราช 2456 จากนั้นจึงย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญ เมื่อพศ 2457 และได้สำเร็จชั้น 6 อังกฤษ มัธยมบริบูรณ์ ในพุทธศักราช 2468 พร้อมกับเข้าศึกษาที่โรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรม เป็นเวลาถึง 3 ปี และสำเร็จเป็นเนติบัณฑิตเมื่อพุทธศักราช 2471 ต่อมาและสอบแข่งขันได้คะแนนสูงสุด ได้รับทุนเล่าเรียนละพีบุญนิติ ในพุทธศักราช 2472 ไปศึกษาวิชากฎหมายต่อที่ประเทศอังกฤษ ที่สำนัก Middle Temple เป็นเวลา 3 ปี และสอบไล่ได้ตามหลักสูตร เป็นเนติบัณฑิตประเทศอังกฤษ Barrister at Law หรือ Barrister at Law เมื่อพุทธศักราช 2475 ผลงานที่สำคัญ จัดให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่างรัฐธรรมนูญจนเสร็จสิ้น สัญญาธรรมศักดิ์ เรื่องน่ารู้ สัญญาธรรมศักดิ์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของประเทศไทย และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของประเทศต่างๆ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง 1 ปีกับอีก 141 วัน รวมทั้งสิ้น 2 สมัย